ใส่หยังครับมื้อนี้
แม่นครับ
สปอนเซอร์ แม่นสปอนเซอร์
ใส่แหอีกแล้วครับ ตื่นขึ้นมาก็ไล่สาวแดดเลยประเด็นนะ ทีมงานนี้บ่ย่านแดดอยู่ครับ
ใส่แหตอนบ่าย 2
หลายหลังเลยครับมื้อนี้ เขาบ่ได้ใส่ดอก ลูกพี่ใส่
เทส เทสดู เทสบ่วงกันนะ
เอาเบิ่งกันนะ
นี่ดูเอามือสอด
เอามันเฮงไหน มันเฮง
มือสอด
มันแข็งครับ เฮงไหนเบ็ด เอาเฮงไหนสุก นี่เขา
เออ
นี่มันละ
นี่นะ
เออ ดึงอันนี้ลงมามัน
ลงมา นี่ เอามือบัดนี้ ปึ๊บ
คือบ่ล็อกคอปะ
ล็อกตรงไหน บ่ดึงสาย
อ๋อ ลืม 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 <laughs> ของแท้ครับ ดีแท้แม่ง กินเนี่ย น่ากินดีๆ ไปนี่
จกหูบ่ได้ว่านิ้วดำปื้อ
อยู่ไส
อยู่คอตา
ไอ้นั่นมันห้อยหางมันน่ะ
แต่ว่ามันห้องก็แล่นครับ แล่นออก
บ่สิ อันนั้น เนี่ย อ่อนแฮงไหน บ่เหลาเลย ว่าสินั่งเหลา
โอ้ย แน่นติ๊ก ตาย ตาย เงี้ยตาย แค่ทำไม
ตายกัน
แค่ทำไม
วันนี้สิตาย ข้อนี้ตาย แดดฮ้อนตัน
ที่ตาย อากาศร้อนๆ ที่คนบ่ตีกันบ่ ปัง ยิงกันตายแล้ว
กูฮ้อนเลย ตุ้ม มึงตาย
ท่านนี่ก็อยู่มาดิ ลมมาพัดลมไปนะ
เอา โอ้
ใส่หุ่นเหนียวหุ่นนี้นะ
เว้าแบบไรติ
เสียงมาเท่าไหร่
<laughs>
เป็นลมตาย
ฮ้อนปานนี้ ได้
นี่คือเดี๋ยวมึงไง
แหม
มันเขาเอาขวดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มันโหนหอนบาดาลเนี่ย มันบ่ออกมาดอก
โคตรเร็วเลย
เดี๋ยวเห็นยัง
เพื่อนำพวกเบิด กูคือกันในตอนนี้กูคิดยาก
โอ้ย สิไปเอาหน้าบ่ทิ้งกันดอก
กูนอนแม่งเลย กูว่าแม่งจนฝนมาพุ่นล่ะ ถ้าว่าฝนตกไป ไปเข้ามี
มาเบิ่งเพิ่น หาปลาครับ
นี่ครับพักชมโฆษณาก่อนครับบายบี มาดู เซียนยี่สุก หาปลานะครับ วันนี้เพิ่นจะได้ไหมเพิ่นจะเอาหอยไหมครับ เอาพี่แกถิ่ม เอาว่ามันโกเจอนี่นี่
มายามลองเรือครับผม วางฟงออกจากหูครับ
โอ้ดมจำอ๋อมันต่อจากเรื่องนี้
โอ้โหที่มันออกอยู่ไส
นะครับอาจจะแม่นหูนี้ครับ
ตรงนี้ใส่
ที่ว่าแปลว่านี่
แดง
แต่ถ้าใส่หูนี่
เอาถุงหนารถมาเนี่ย
ถุง
เร็วเร็ว
นี่ครับ
หายแล้ว บัว
ท่านตาย
แต่เอวได้เกือบวะ
ท่านตายไหมนะ
ได้เกือบ
ยังตายเลย
ท่านรู้นะ
นี่ตายไปมึง
เรื่อยๆขอช่วยด้วย
ตัวที่สองครับ
เนี่ย
เอา
มาไหมครับวันนี้
เดี๋ยวว่าเนี่ย
อย่ามาไกล
<laughs>
คุณคือตัวนี้เอาที่ไว้จริง อย่างเนี้ย ยามสอง
เจ็บเกือบ
เอาละครับแยงไปที่พระอาทิตย์ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วพระอาทิตย์โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดีดนะครับ
ดีแล้วเมื่อคืนนี่ มานอนเลย
เดี๋ยวเพิ่งไกลร่วมครับ ไม่ใช่ละ ติดครับติดติด เตรียมสามครับ
เก่งแล้ว
โอ้ไข่ไหมไม่ว่าไข่เต็มท้อง
ตัวที่สี่ครับ
โอ้ย
ลงมาจับจับ
โอ้ย
ดูดู
เป้า ให้ชมมา เร็ว ไม่เกี่ยว
ตัวที่ห้าครับ ที่เป็นตาขาว
เอ๊ะทำไม
สรุปนะครับวันนี้มื้อนี้ ได้ อาโตโอ้ย <laughs> เนาะ นะฮะตัวนะครับมื้อนี้ อาโต มันครับแต่ว่าย่อยเฮ็ดหยัง ขายครับไฟพุ่มขันเจ้าเบิ่งคลิปเจ้ามาซื้อเด้อข่อยขายตัวละ20 บาทขายเจ้า
เลย20 บาท
นี่ครับพ่อมาลัก
เบื้องหลังครับ
พ่อมาลักนกกระจอกเทศตัวเดียว
ไหนนี่เป็นตาหักจ้ะ
ห่วยเอ้ยห่วย โอ้โหแมวแมวโอ้โอ้
ตีงนี่ดุม
ห่วย
ตัวนี้หน่อยไหม